อ่า วันนี้เรามารู้จักเด็กหญิงเอ็นดู น้องเอ็นดูกำลังทำอะไรคะ
ทำการบ้านค่ะ
ทำการบ้านค่ะ หนูอยู่ชั้นไหนคะ
ฉันลงบานหนึ่ง
อ่า ไหนลองสวัสดีสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
เด็กหญิงเกวลี
เอามองมาตรงๆค่ะ
เด็กหญิงเกวลีไซอ่อนชื่อเด็กหญิงเอ็นดูค่ะ
อ่า เก่งมาก เก่งเก่งเก่ง อ่า ไหนตบมือให้ตัวเองหนึ่งทีสิ เยี่ยมอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนค่ะ ต้องอ่านให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ ต่อไป อ่ะ น้องจะมาเขียนดอเด็ก อ่ะ เขียนดอเด็ก
ดอเด็ก
อ่ะ ดอเด็กให้พี่ๆดู อ่ะ น้องจะมาเขียนดอเด็กนะ อ่ะ ดูซิดอเด็ก โอ้โห มองไม่เห็นกันเลยทีเดียว อ่ะ เขียนลงไปค่ะ อุ้ย ตัวที่สอง อ่ะ เขียนค่ะ ตัวที่สองค่ะลูก อ่ะ เขียนลงไป นี่ หนูเข้าโรงเรียนหรือยังคะ
อย่างนี้ค่ะ
อ้าว เด็กคนนี้ไม่ได้เข้าโรงเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ ตอบเสียงดังฟังชัดเลย อืม แล้วใครให้การบ้านหนูมาคะ
คุณครูไหนนี่
อ้าว ไหนเมื่อกี้บอกไม่ได้เข้าโรงเรียนไงคะ
นี่
<laughs> หนูลืมใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าโอเค
หนูทำเร็วมากเลยค่ะ
โอ้ หนูทำเร็วมาก เก่งด้วย อืม เมื่อวานหนูไปสอบมาเหรอคะ
ใช่
ทำข้อสอบได้ไหมคะ
ทำได้
ทำได้ เขาให้หนูทำอะไรคะ ต่อไปเขียนตัวอะไรเนี่ย รู้ไหมคะ นอ
หนึ่ง
ตัวเนี้ย ตัวอะไรนี่ นอเนน
นอนเนน
นอน อ่า หนูท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไหนลองท่องให้ครูฟังหน่อยค่ะ กอเอ๋ย
ให้กาค่ะ
ไม่กล้าท่อง เป็นอะไรคะ ไม่กล้าท่อง
อยากดูเอ็นดู